เชื่อไหมเปลี่ยนหนุ่มตี๋หน้าหวานให้หล่อขึ้นแบบคูณ 10 ด้วยการเติมฟิลเลอร์กรอบหน้าเพียงแค่จุดเดียว จะเป็นยังไง ต้องเติมแค่ไหน แล้วต้องใช้ฟิลเลอร์อะไร วันนี้หมอมีคำตอบให้ค่ะ ก็คือคอนเทนต์เราเอาใจคุณผู้หญิงมาอย่างยาวนานละ วันนี้มาตอบโจทย์คุณผู้ชายลูกค้ากังนัมเราบ้างดีกว่า ก็คือเป็นการเติมฟิลเลอร์กรอบหน้านะคะ ให้กรอบหน้าดูคมดูชัดขึ้น ดูหล่อขึ้น คุณหมอทำให้ดูสดๆเลยว่าจริง ๆ แล้วการเติมฟิลเลอร์กรอบหน้าเนี่ยมันจะช่วยเปลี่ยนแปลงบุคลิกได้จริงๆไหม
มันต้องไปทุบป่ะหรือต้องไปผ่าตัดป่ะถึงจะเปลี่ยนได้
โว้ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วค่ะ ไม่ต้องไปผงไปผ่าไปทงไปทุบนะคะ สามารถเติมเต็มได้ด้วยสารเติมเต็มฟิลเลอร์นั่นเอง เดี๋ยวหลายคนไม่เชื่อไปดูกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีนะครับหมอมีมนะครับหมอมีมgangnamclinicนะครับ
การฉีดฟิลเลอร์ jawline คืออะไรครับคุณหมอ
ครับการฉีดฟิลเลอร์ jawline นะครับก็คือการฉีดพวกสารเติมเต็มอย่างเงี้ยพวกกลุ่ม hyaluronic acid นะครับเข้าไปที่บริเวณตรงโครงหน้ากรอบหน้าเพื่อทำให้แนวสันกรามหรือแนวขอบหน้าของเราเนี่ยมันมีความคมชัดมากขึ้นบางคนเนี่ยที่มันไม่มีเส้นแบ่งระหว่างตรงกรอบหน้ากับตรงแก้มหรือช่วงคอเนี่ยบางทีมันทำให้หน้าของเรามันดูอาจจะมีความใหญ่ขึ้นได้เพราะว่าเราไม่เห็นการแบ่งของโซนแก้มกับคอชัดเจนอย่างเงี้ยครับ
แล้วทำไมการฉีดฟิลเลอร์ jawline หรือว่าการฉีดฟิลเลอร์ที่กรอบหน้าเนี่ยถึงเป็นที่นิยมมากในปัจจุบันครับคุณหมอ
มันเป็นการสร้างกรอบหน้าทำให้โครงหน้าของเราชัดขึ้นเนาะแล้วก็เทรนด์สมัยใหม่เนี่ยเราต้องการอะไรที่มันมีความเป็นธรรมชาติต้องการความคมของ jawline อย่างเงี้ยครับเลยเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆจริงๆมันก็มีมานานแล้วแต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี้ยคนเริ่มฮิตมากขึ้น
อืม การฉีดฟิลเลอร์ jawline เนี่ยช่วยแก้ไขปัญหาอะไรบ้างครับคุณหมอ
อืม อย่างแรกเลยก็คือจุดประสงค์หลักๆคือแก้ปัญหาเรื่องของคนที่กรอบหน้าไม่ชัด jawline กระดูกกรอบหน้าเริ่มมีการทรุดตามวัยเนาะเราก็จะฉีดเหมือนปั้นกระดูกขึ้นมาใหม่ทำให้มันมีความคมชัดเหมือนตอนเราอายุเมื่อ10ปีก่อน15ปีก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือการฉีดฟิลเลอร์ jawline คือมันเป็นเหมือนการสร้างกระดูก
ใช่เหมือนเป็นการซ่อมผิวตรงส่วนที่มันขาดแล้วก็ทำให้โครงมันกลับมาเหมือนเดิม
และที่เขาบอกว่าฉีดฟิลเลอร์ jawline หรือว่าฉีดที่กรอบหน้าเนี่ยหน้ายิ่งเล็กลงอันนี้คือจริงไหมคะ
อืม อาเรื่องจริงแต่ต้องเป็นเทคนิคที่ถูกต้องด้วยฉีดถูกชั้นถูก layer แล้วก็ถูกปริมาณเนี่ยหน้าเล็กลงคมชัดมากขึ้นแล้วก็ยกขึ้น
เดี๋ยวคุณหมอคือการฉีดฟิลเลอร์ที่กรอบหน้าเนี่ยมันไม่ดูทำให้หน้าบวมขึ้นหรอคุณหมอ
อืมไม่นะนอกจากว่าเราฉีดผิดชั้นอย่างเงี้ยเราอยากฉีดในชั้นที่มันไป เติมยาไปแล้วมันผิวมันยกขึ้นมันกระชับขึ้นแต่ถ้าทางกลับกันอะเราไปฉีดในชั้นที่มันมีความใหญ่อยู่แล้วมี sagging อยู่แล้วเนี่ยมันก็จะยิ่งใหญ่มากขึ้นแล้วก็หน้าบานขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นกับเทคนิคของแพทย์ขึ้นกับเนื้อตัวยาว่ามีความ lifting มีความยกหน้าได้ขนาดไหนอย่างเงี้ยครับถ้าทำถูกทุกอย่างตามที่ว่ามาก็น่าจะเล็กลงขึ้นเรื่อยๆนะอืม
อืมอ๋อหลายคนคือเข้าใจผิดว่ายิ่งฉีดตรงกรอบหน้าหน้ายิ่งใหญ่จริงๆคือถ้าเราฉีดถูกต้องหรือถูกเทคนิคก็คือยิ่งเรียวขึ้นใครบ้างคะที่เหมาะกับการฉีดฟิลเลอร์ที่ jawline หรือว่าที่กรอบหน้า
อืม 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 ก็คนที่มีปัญหาเรื่องของหน้าหย่อนจากการที่กระดูกแนวสันกรามมันเริ่มทรุด
อืม อืม
เหมือนเสาบ้านมันเรามันเริ่มพังอะเนาะมันก็เลยจะค่อยๆหย่อนเข้ามาด้านใน
อืม
สังเกตง่ายๆจะเป็นคนที่มีกระเปาะแก้มตรงนี้หรือว่า
อืม
มีการแบ่งแยกโซนแก้มกับตรงช่วงคอเนี่ยไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยครับคือคนที่ควรฉีด
อืม อืม
jawline เป็นคนที่มี fat ตรงแก้มน้อยๆจะเป็นกลุ่มที่โอเคเราฉีด
อืม
jawline แล้วเปลี่ยนแปลงชัดนะครับ
คุณหมอมาที่ชนิดของเนื้อฟิลเลอร์บ้าง
อืม
คือฟิลเลอร์ทุกตัวที่สามารถฉีด jawline ได้ไหมครับคุณหมอ
อืม ไม่ทุกตัวส่วนตัวจะ
อืม
prefer เนื้อฟิลเลอร์ที่แข็งแล้วก็คมชัดเหมือนใกล้เคียงเนื้อกระดูกเราเลยเพราะว่ามันจะมีแรง
อืม
lifting สูงกระดูก jawline เรามันหายเราก็แค่เหมือนเอาสารเติมเต็มที่มันมีความใกล้เคียงเนื้อกระดูกเราเนี่ยใส่เข้าไป
อืม
มันก็จะมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นเติมน้อยแต่ว่าได้ผลมากอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมการเลือกเนื้อฟิลเลอร์ก็ถือว่าสำคัญใช่ไหมครับคุณหมอ
สำคัญเหมือนกัน
ถ้าเราเลือกเนื้อผิดนี่คือมันจะเกิดเหตุอะไรบ้างครับคุณหมอ
โอเค อย่างเช่นเราต้องการ jawline ด้วยฟิลเลอร์เนื้อแข็งอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราไปใช้ฟิลเลอร์ที่เนื้ออ่อนอย่างเงี้ยแรงยกมันยกไม่ขึ้นไงอย่างแรกคืออาจจะต้องใช้ยาเยอะขึ้นคนไข้ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายมากขึ้นในการฉีดฟิลเลอร์
ค่ะคุณหมอแล้วคือเหมือนนอกจากหัตถการฉีดฟิลเลอร์ที่ jawline เนี่ยมันก็ยังมีหัตถการอื่นเช่นแบบร้อยไหมหรือว่าเครื่องยกกระชับที่แบบเน้นช่วยในเรื่องของ
อืม อืม
jawline ไม่ชัดอะไรเงี้ยการฉีดฟิลเลอร์กับทำหัตถการอื่นๆอ่ะมันต่างกันยังไงบ้างครับคุณหมอ
โอเคการฉีดฟิลเลอร์คือการเติมเต็มส่วนที่มันหายเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีปัญหาเรื่องของผิวของร่างกายที่มันหายเช่นกระดูกหายคอลลาเจนหายอย่างเงี้ยเราใช้อะไรก็ได้ที่มันเติมเต็มเข้าไปเพื่อทำให้กลับมาเหมือนเดิมก็คือการใช้พวกสารเติมเต็มเนาะอย่างเช่นการร้อยไหมอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นการดึงผิวให้ jawline มันชัดขึ้นอย่างที่บอกคือมันไม่ใช่การเติมเต็มเพราะฉะนั้นเนี่ยผิวตรงส่วนที่มันหายไปแล้วมันดูชัดขึ้นแต่ว่ามันก็ยังทรุดอยู่เหมือนเดิมท้ายแล้วอาจจะต้องมามีการมาแก้ไขด้วยการฉีดสารเติมเต็มเข้าไปทีหลังได้อย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วผลลัพธ์ที่ออกมาของแต่ละหัตถการเหมือนกันไหมครับคุณหมอ
อืม ไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าอย่างฟิลเลอร์เนี่ยมันเป็นสารเติมเต็มเนาะในขณะเดียวกันมันก็มีแรงยกผิวด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวจะชอบฟิลเลอร์ตรงที่ว่ามันได้ประโยชน์2เด้งคือมันทั้งเติมเต็มทั้งยกหน้าไปในตัวเดียวกันอย่างเงี้ยครับแต่การร้อยไหมอะเป็นการกระชับแต่ไม่ได้เป็นการเติมเต็มเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผิวเราหายคอลลาเจนเราหายมันก็จะยังหายอย่างนั้นไม่ได้ถูกเติมเต็มเพิ่มเข้ามาแล้วก็ฟิลเลอร์เนาะเวลาที่เราฉีดไปเนี่ยค่อนข้างชอบตรงที่มันฉีดแล้วมันเห็นผลลัพธ์ทันทีเลย
อืม อืม
บางคนเนี่ยต้องการใช้หน้าตอนเย็นอย่างเงี้ยมาฉีดกับหมอตอนเที่ยงอย่างเงี้ยตอนเย็นก็ออกงานได้เลยทำตอนนั้นเปลี่ยนณตอนนั้นเลยอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะคุณหมอถ้าถึงเรื่องความปลอดภัยคือการฉีดฟิลเลอร์ที่บริเวณ
อืม
jawline เนี่ยอันตรายไหมครับคุณหมอหรือมีความเสี่ยงยังไงบ้าง
อืม โอเค ถ้าฉีดด้วยเทคนิคที่ถูกต้องอย่างเงี้ยครับไม่อันตรายเลยเพราะว่าบริเวณ jawline เป็นบริเวณที่โอเคมีเส้นเลือดที่เป็นอันตรายเนาะหรือเส้นเลือดใหญ่เนี่ยค่อนข้างน้อยกว่าบริเวณอื่นเพราะฉะนั้นส่วนตัวคิดว่าค่อนข้าง safe ที่จะฉีดตำแหน่งนี้ครับถ้าทำเทคนิคที่ปลอดภัยนะก็สำหรับใครที่เล็งเรื่องของฟิลเลอร์ jawline เนาะสังเกตปัญหาง่ายๆว่าโอเคเป็นคน ไม่ได้มีน้ำมีนวลมากแต่ทำไมเอ๊ะมีเรื่องของแก้มที่มันหย่อนชั้นแก้มกับชั้นคอมันดูรวมเป็นผืนเดียวกันหรือว่าชั้นคอเนี่ยมันไม่มีเส้นแบ่งแยกชัดเจนอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นคนที่เข้าโจทย์ที่จะต้องฉีดฟิลเลอร์ jawline แล้วเปลี่ยนแปลงชัดอย่างเงี้ยครับคิดว่าน่าตอบโจทย์สำหรับการฉีดฟิลเลอร์ jawline นะ
ก็คือคนที่มีปัญหาเรื่องกรอบหน้าง่ายๆมาทางนี้เลย
อ่า ใช่วันนี้กรอบหน้าไม่ชัดอะเอาง่ายๆ
ที่สำคัญวันนี้คุณหมอมีเคสจะมา demon ให้ดูด้วย
ใช่
ก็คือจะโชว์เทคนิคของคุณหมอเลยว่าการสร้างกรอบหน้าเป็นยังไงใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
โอเคครับวันนี้หมอจะมาดูแลรูปหน้าของคุณยีนนะครับหลักๆของคุณยีนเนี่ยถ้าหันข้างเนี่ยจะค่อนข้างที่เห็นกรอบหน้าค่อนข้างไม่ชัดเนาะเพราะว่ากระดูกตรงช่วงแนวขากรรไกรของคุณยีนเนี่ยมันมีการทรุดเลยทำให้ผิวมีความคล้อยแล้วไหลมากองกันตรงช่วง jawline เดี๋ยววันนี้เราจะทำการสร้าง jawline เพื่อทำให้กรอบหน้าของคุณยีนเนี่ยมีความคมชัดขึ้น แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยตรงผิวคางด้านข้างเนี่ยจะมีการยุบตัวของกระดูกเนาะเลยทำให้เกิดเป็นร่องน้ำหมากสุดท้ายเนี่ยมันเลยส่งผลให้ผิวมันมากองกันตรงช่วงนี้เป็นกระเปาะแก้มเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะยืดคางของคุณยีนให้มันดูยาวขึ้นพอผิวมันยืดทางด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยมันก็จะทำให้ shape ของ jawline สวยนะครับ ต่อไปอยากจะทำการฉีดที่บริเวณ angle of mandible นะครับเป็นตำแหน่งที่มันมีพังผืดรวมถึงผิวหน้าเราจะเกาะตรงตำแหน่งนี้เนาะเราจะทำการสร้างเอเปกของตรง jawline แล้วก็ทำให้ผิวมันมีความตึงไปด้านหลังแบบประมาณนี้
คุณหมอตอนนี้ก็เสร็จไปทั้งข้างหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ
ครับตอนนี้ทำเสร็จแล้วข้างหนึ่งนะครับหมอเริ่มทำด้านขวาก่อนเนาะคือหลายคนจะกังวลว่าเคสฉีดกรอบหน้าเราน่าจะใหญ่ไหมให้รูปนี้เป็นคำตอบเนาะจริงๆส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าหน้าดูเรียวขึ้นด้วยซ้ำมันมีความยกขึ้นมาไปด้านหลังเนาะอันนี้ขึ้นกับเทคนิคการฉีดเลยในการพยุงโครงหน้าถ้าเราหันข้างเนี่ยสังเกตว่าองศาของหน้าเนี่ยก็จะมีความดูเด็กขึ้นเนาะความยากของเคสนี้คือเป็นคนที่มีแฟตด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้ยาในการสร้างกรอบหน้าเนี่ยปริมาณหนึ่งแล้วก็จะทำการยืดคางบริเวณด้านหน้าแล้วก็สร้างเอเปกของตัว jawline ทางด้านหลังเพื่อทำให้ผิวตึงขึ้นเนาะแล้วก็มีการปรับองศาของ jawline เพื่อทำให้มันมีความชัดขึ้นทีนี้เราจะลองเปรียบเทียบกับข้างที่ยังไม่ฉีดก็จะเห็นความต่างประมาณนี้ว่าผิวยังมีความคล้อยๆอยู่องศาของกรามยังไม่ค่อยรับมุมเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะทำการปรับอีกข้างหนึ่งต่อ เสร็จแล้วนะครับทำการฉีด jawline แล้วก็ฉีดคางให้คุณยีนไปนะครับสำหรับปัญหาของคุณยีนเนาะตอนแรกที่ให้ดูเนี่ยของยีนจะมีปัญหาเรื่องของเราแยกแก้มกับช่วงคอเนี่ยแยกออกจากกันยากเพราะมันรวมเป็นผืนเดียวกันเลยเราก็เลยทำการ create jawline ขึ้นมาเพื่อทำให้สัดส่วนของหน้าดูเล็กลงแล้วก็ดูยาวขึ้นความยากหนึ่งของคุณยีนคือเป็นคนที่จะมีความกว้างของตรงช่วงหน้าช่วงล่างอยู่แล้วเนาะเพราะเวลาเราฉีดเราจะต้องมีเทคนิคการวางยาประมาณหนึ่งเพื่อทำให้ตัวการสร้าง jawline เนี่ยไม่ทำให้หน้าใหญ่แต่ตรงกันข้ามคือน่าจะมีความยกแล้วก็ดูเล็กลงด้วยนะครับ
รู้สึกว่าหน้ามันกระชับขึ้นครับ แล้วก็ เหนียงหายทุกคนไปดูภาพ before นะครับ อยู่ดีเหนียงก็หายไปเลย แล้วก็รู้สึกว่าหน้ามันยกขึ้น
และอันนี้เป็นการฉีดครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ครั้งแรกเอาจริงๆนะตอนแรกกลัวมากครับ แต่พอได้มาฉีดจริงๆแล้วคือไม่เจ็บเลย
คือ Amazing มากนะคะ จากฟิลเลอร์แค่เพียงไม่กี่ซีซีอะ
อืม
สามารถเปลี่ยนหนุ่มตี๋หน้าหวานให้เป็นหนุ่มตี๋หน้าคมได้
ต้องอ่ะเอาเนี้ย
คือจึ้งใจมาก แล้วก็คืออย่างที่บอกนะคะ ไม่ต้องไปลงทุนศัลยกรรม ไม่ต้องไปทุบหน้า ไม่ต้องไปก่อเสริมเติมร่างใดๆ คือบางคนคิดว่าไปเวศัลยกรรมอย่างเดียวนะคะ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ เรามาทำฟิลเลอร์ก่อนได้ มาทำสารเติมเต็มก่อนได้นะคะ จะได้รู้จริงๆว่าเราชอบหรือเปล่า แล้วที่สำคัญนะคะ เทรนด์โลกมันเปลี่ยนไปทุกวี่ทุกวัน การไปทุบครั้งนึงเนี่ยไม่สามารถจะแก้หรือว่าจะกู่กลับมาได้นะคะ แต่การเติมฟิลเลอร์เนี่ยแหละ ถ้าเกิดว่ามันย่อยสลายไปหรือว่ามันสลายไปแล้วเนี่ย มันก็สามารถมาเติมได้นะคะ ด้วยเทคนิคใหม่ๆ หรือว่าเราอาจจะอยากจะเปลี่ยนเป็นกรอบหน้าแบบนู้นแบบนี้อะไรเงี้ย ก็สามารถเติมเต็มได้ค่ะ
จริงแล้วเขาแบบหลายๆคนก็คือเรื่องไม่รู้เนาะผู้ชายจะต้องทำหัตถการอะไร
ใช่ คือผู้ชายอ่ะไม่ใช่ว่าแบบไม่ได้อยากหล่อนะ คือจริงๆหลายคนอยากหล่ออยากดูดีกันทั้งนั้น แต่ไม่รู้ว่าจะเติมอะไร
อืม
วันนี้เนี่ยคุณหมอมีมก็มาไขข้อสงสัยแล้วว่าจริงๆแล้วอ่ะสามารถเติมอะไรได้บ้างให้เราดูดีขึ้น หรือผู้ชายบางคนอยากหวานขึ้นควรเติมอะไรอ่ะก็แล้วแต่ทุกคนนะคะ
อืม
ก็เข้ามาประเมินก่อนได้ใดๆทั้งนั้นก็ประเมินฟรีค่ะ โอเค ยังไงนะคะ ถ้าทุกคนอยากเสริมสร้างความมั่นใจด้วยการเติมฟิลเลอร์กรอบหน้านะคะ ก็สามารถ add ไลน์ @gangnamclinic มาคุยกันก่อนได้ หรือว่ามาจองคิวคุณหมอเพื่อ consult ปรึกษาฟรีก่อนได้ค่ะ ยังไงวันนี้อ้อมขอตัวลาไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าจะมาตอบคำถามเรื่องอะไรอีก หรือว่าจะพาไปไหนไปทำอะไรนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กับช่อง gangnamclinic thailand ด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย